สุขสำบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสาน นะครับมื้อนี้บ่าวมืดจะพาพี่พาน้องกินตำตะไคร้เนาะครับเนาะ นะครับ อันดับแรกเราก็สิตำบักพริกซะก่อนเนาะครับตำบักพริกให้มันแหลกเนาะครับ ตำบักพริกนะครับพี่น้อง ใส่บักพริก ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะครับเนาะใส่หลายๆ นะครับ เอาแบบนัวๆเนาะครับ ใส่บักพริกตำให้มันแหลกซะก่อนครับ นะครับบัดนี้เราก็ใส่ไข่อันใส่เอาใบมะขามอ่อนเนาะครับเนาะใส่ใบมะขามอ่อนให้มันส้มๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ นะครับเข้ากันดีครับผม นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการตำตะไคร้เนาะครับตำตะไคร้ เผ็ดๆนะครับเอามักกะถินกับเนาะครับเนาะมักกะถินกับ นะครับต่อไปก็สิเอาตะไคร้เนาะครับเนาะสิซอยตะไคร้นะครับซอยตะไคร้ลงไปนะครับผม ซอยตะไคร้ลงไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราสิ ตำมะเขือใส่นำครับมะเขือ นะครับมะเขือเปราะมะมะเขือเพิ่นเอิ้นว่ามะมะเขือหยังน้อนะครับ นะครับ เอามะเขือใส่นำเนาะครับเนาะ นะครับ นะครับ อันนี้ก็มีมะเขือเหลืองอีกลงอีกครับผมนะครับมะเขือสุกแล้วครับเนาะ นะครับซอยเข้า ซอยลงไปครับซอยลงไป ซอยมะเขือแล้วก็ ตำครับบัดนี้ตำให้มันเข้ากันครับตำให้มัน เข้ากันให้มัน แหลกจักหน่อยครับ ตำให้มันแหลกจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ค่อย ใส่เครื่องปรุงนะครับ ใส่ บ่าวมืดบ่ใส่ปลาร้านะครับเนาะพอดีช่วงนี้งดกินปลาร้าจักหน่อยครับ งดกินปลาร้าจักสี่ห้ามื้อนะครับผม นะครับ ใส่ผงนัวนะครับ ใส่ผงนัวแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับผม นะครับ กลิ่นหอมเลยครับพี่น้อง หอมขนาดเลยครับหอมตะไคร้นะครับผม หอมตะไคร้ หอมสุดยอดนะครับผู้ใดบ่เคยกินก็ลองตำเบิ่งเด้อครับ นะครับตะไคร้ เพิ่นเอิ้นว่าตำตะไคร้เนาะครับเนาะตำตะไคร้เอาหยังกับก็ได้ครับเอาผักกระถินนะครับหรือเอา เฮ็ดเป็นห่อก็ได้ครับเฮ็ดเป็นห่อก็ได้เนาะครับเนาะ เอาผักนางเลิศครับผม นะครับตำเข้ากันบ่าวมืดก็สิใส่น้ำปลานะครับคลุกเข้ากันครับตำจักหน่อยครับตำให้มันแซ่บๆโอ้ยหอมเด้อครับเด้อ หอมขนาดครับหอมตะไคร้ครับผม นะครับตำให้มันเข้ากันนะครับแหลกแล้ว อันนี้ก็ ถือว่าเสร็จแล้วพี่น้องครับเสร็จแล้วครับผม อ่า แซ่บอีหลีครับได้กลิ่นหอมครับกลิ่นหอม นะครับผมตำตะไคร้เนาะครับเนาะเพิ่นเอิ้นว่าตำตะไคร้นะครับผมนะครับ ตำตะไคร้แซ่บๆแซ่บๆครับผมผู้ใดเคยกินบ่เนาะครับผมนะครับมากินนำเด้อครับผมนะครับกลิ่นหอมขนาดเลยครับกลิ่นหอมขนาดเลยครับ กลิ่นหอมสุดยอดนะครับ ปกติบ่าวมืดจะใส่ปลาร้าเนาะครับ ปลาร้าตอนครับผมนะครับ แต่ช่วงนี้งดกินปลาร้าจักหน่อยครับเนาะครับเนาะ นะครับ งดกินปลาร้าใส่แต่น้ำปลาแล้วก็ผงนัวครับ นัวนัวครับผมนะครับ อันนี้ก็หอมหอมตะไคร้เนาะครับเนาะ หอมตะไคร้นะครับ สุดยอดเลยครับผมนะครับ หอมหอมอีหลีพี่น้องหอมหอมคักขนาดนะครับตำเมี่ยงตะไคร้นะครับ เผ็ดเผ็ดนะครับ เผ็ดเผ็ดเลยครับผมนะครับ เอาผักกระถินกับครับพี่น้องครับ เอาผักกระถินอ่อนๆนะครับ หรือว่าแก่ก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะครับเนาะนะครับ หรือว่าเป็นยอดกระถินหรือว่าผักอีนางเลิศห่อเข้ากันนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เมี่ยงตำตะไคร้นะครับเอิ้นว่าเมี่ยงตะไคร้เนาะครับเนาะพี่น้องปองปายบ่าวมืดจะเอา เมี่ยงมาฝากครับมื้อนี้ครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวมืดก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพี่น้องปองปายกราบขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสานนะครับชมแล้วถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ่าวมืดนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวมืดให้คลิปตอนต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ